สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูจะมาสอนเทคนิคการทำฉากซูม การใส่เสียง แล้วก็การรวมไฟล์นะคะ ซึ่งเหลืออีก สาม เทคนิคพิเศษที่ครูยังไม่ได้สอนในห้องนะคะ แล้วก็วันนี้จะมาคลิปย้อนหลังให้เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้นำสามเทคนิคนี้ไปทำให้การ์ตูนของนักเรียนเนี่ยมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค เมื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราจะไปเริ่มทำอันแรกเลยก็คือซูมนะคะ โดยที่นักเรียนเนี่ยตั้งค่าหน้ากระดาษเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ ส่วนค่า frame rate ก็คือ สิบสองค่ะบอกไปแล้วในห้องนะคะ ใช้ขนาดเท่านี้จนการ์ตูนจบเรื่องเลย อ่ะโอเค หลังจากที่ครูสร้างหน้ากระดาษขึ้นมาแล้วนะคะ ครูทำการหารูปที่เราจะใช้สอนนักเรียนเรียบร้อยแล้วจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าของนักเรียนเนี่ยจะทำเป็นฉากอื่นๆ ก็ใช้เทคนิคเดียวกันเหมือนกันวิธีการเหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้รูปที่ครูหามาเนี่ยครูจะ import to stage เลยเนาะ เป็นรูปตัวการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ โอเค ทีนี้นักเรียนจะต้องแยกให้ออกระหว่างส่วนที่เป็น stage ก็คือส่วนที่เป็นหน้ากระดาษตรงนี้ เราจะทำงานอยู่ในส่วนพื้นที่นี้ทั้งหมดข้างนอกนี่คือไม่เกี่ยวนะคะ นั่นหมายความว่าถ้ามันออกจากกรอบเนี่ย คือมันจะไม่แสดงผล มันจะไม่โชว์ ถ้าเรา Control Enter เนี่ย มันก็จะขึ้นแค่ครึ่งเดียวแบบนี้นะคะ ให้เห็นความแตกต่างนะ โอเค ทีนี้พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เทคนิควันนี้เครื่องมือที่เราจะใช้เนี่ยมีอยู่ สอง เครื่องมือหลักๆ คือ selection tool กับ free transform tool นะคะ เราก็จะใช้ classic tween ในการเคลื่อนที่เข้าไป ซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ โอเค ทีนี้ครูจะเริ่มเลย เราจะไปที่เฟรมที่ สามสิบห้า นะคะ แล้วก็ทำการ insert keyframe แบบนี้ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นนักเรียนคลิกขวา ตรงไปที่ตรงไหนก็ได้ แล้วเลือก create classic tween ให้หนึ่งรอบนะคะ เราจะสร้าง keyframe ที่เฟรมที่ สามสิบห้า หลังจากนั้นคลิกขวาเลือก create classic tween นะคะ มันจะขึ้นเป็นกล่องสีม่วงๆแบบนี้ นักเรียนคุ้นอยู่แล้ว เพราะว่าเราใช้เทคนิคนี้การทำรถทำภาพเคลื่อนไหวต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ โอเค ฉากที่หนึ่งเนี่ย เฟรมที่หนึ่งเนี่ย ครูต้องการจะให้ภาพมันอยู่ตรงนี้นิ่งๆ แต่ครูจะเริ่มให้มันมีการเคลื่อนไหวเนี่ยในเฟรมที่ สามสิบห้า ทีนี้ครูจะใช้ selection tool เนี่ยเลือกเฟรมที่ สามสิบห้า หลังจากนั้นจะใช้ free transform tool ในการขยายภาพให้มันออกจาก stage ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการซูมเข้าไปนะคะ จะทำให้ดูนะ เราใช้ free transform tool ตัวนี้ขยายภาพออกไปแบบนี้ด้วยการกด shift ค้างไว้ เห็นไหม เราจะยึดตรงนี้เป็นหลักนะว่าโอเค ส่วนที่เราจะต้องการแสดงให้เห็นเนี่ย มันคือแค่ตรงนี้ ถ้าซูมเข้าไปอีกใกล้ๆ ครูจะให้ซูมเฉพาะคู่รักตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เรายึดตรงนี้เป็นหลักนะ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจมัน ซูมออกไปเลย ขยายออกไปเลยนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะโชว์แค่ตรงนี้อยู่ดี ทีนี้ลอง Control Enter ดู มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ คือซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ ทีนี้อยากจะให้มันหยุดค้างไว้ นักเรียนก็เพิ่มไปอีกสัก อ่ะ ถึง ห้าสิบ นะคะ แต่ตรงนี้ไม่ต้องทำการสร้าง Create Classic Tween นะ ทำการแค่สร้าง Keyframe เฉยๆ เพื่อให้มันหยุดนิ่งนะคะ ดูจากการเล่นตรงนี้ก็ได้นะคะ ว่ามันเปลี่ยนแปลงอย่างไร เล่นมาถึงตรงนี้ ซูมปุ๊บนะคะ แล้วอันนี้ก็หยุดอยู่สักพักค้างฉากนี้ไว้ ทีนี้อยากทำต่อ ซูมไปที่ผู้หญิงบ้างล่ะ เราก็สร้างต่อไปเรื่อยๆค่ะ ในเฟรมที่ เก้าสิบห้า ก็ได้นะคะ เฟรมที่ ห้าสิบ เนี่ยมันหยุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ส่วนเฟรมที่ เก้าสิบห้า เนี่ยอยากจะให้ซูมไปที่ผู้หญิง เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ คลิกขวา Create Classic Tween เฟรมที่ ห้าสิบ อยู่ตรงนี้ เฟรมที่ เก้าสิบห้า เนี่ยอยากจะให้ขยับซูมมาที่ผู้หญิง ตัวใหญ่ๆ อ่ะ เพิ่มขึ้น อ่ะ เป็นซูมที่ผู้หญิง อาจจะมีข้อความพูดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไปตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ทีนี้พอซูมที่ผู้หญิงเสร็จ ต่ออีก อยากจะซูมที่ผู้ชายต่อนะคะ ซูมที่ผู้ชายต่อก็สร้างต่อไปได้เลย อ่ะ โอเค ถ้าเราจะอยากให้หยุดตรงที่ผู้หญิงนะคะ เราก็ทำการสร้าง keyframe ตรงนี้เพิ่มให้เป็นช่องว่างแบบนี้นะคะ เราก็แค่ทำการ remove Classic Tween ออกไปแล้วก็ Control Enter ดูนี่ผู้หญิงก็หยุดค้างนิดหนึ่ง แล้วก็มาที่ผู้ชายแบบนี้นะคะ อ่า ผู้ชายอยากจะให้หยุดค้างไว้ก็ทำการสร้าง keyframe ทีนี้ถ้าเวลาเราสร้างเนี่ยมันติดอันนี้มาด้วยเนี่ย นักเรียนก็ทำการคุมแบบนี้ แล้วก็เลือก remove Classic Tween ออกนะคะ มันก็จะหยุดอยู่เฉยๆและ ลองดูอีกทีหนึ่งอ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สลับไปมาเนาะ ถ้านักเรียนเข้าใจหลักการแล้วเนี่ย นักเรียนจะไป adapt ใช้ประยุกต์ใช้ยังไงเนี่ยมันก็จะง่ายแหละ แต่ขอให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจหลักการว่าโอเค มันทำแบบนี้นะคะ นักเรียนก็จะนำไปต่อยอดได้ในหลายๆฉากนะคะ โอเคค่ะนักเรียน ทีนี้หลังจากที่เราทำฉากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมเซฟงานเนาะ ไปที่ Save As แล้วก็เซฟงานตามปกติ ทีนี้เราจะลองมาบันทึกเสียง นำไฟล์เสียงเข้ามาใส่ในงานของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ซึ่งครูจะเอาเว็บที่มันมีอยู่แล้วใน Google นะคะ ครูจะทำการ search คำว่าการอัดเสียง ออนไลน์นะคะ ซึ่งเมื่อกี้นี้ครูได้ทำการทดลองทั้งหมด สอง ลิงก์นี้นะคะ นักเรียนห้ามใช้นะ ฟังนะ ห้ามใช้ลิงก์แรกก็คือที่คลิกเข้ามาที่ครูแนะนำในคาบอะค่ะ ลิงก์นี้เหมือนเบราว์เซอร์มันจะมีปัญหา ครูได้ลองทำการอัดไปแล้ว แต่มัน Import เข้ามาในตัวโปรแกรมของ Adobe Animate ไม่ได้ ซึ่งมันอาจจะเก่าแล้ว แล้วก็ไม่รองรับนะคะ ดังนั้นถ้าใครเข้ามาในลิงก์นี้นักเรียนจะอัดเสียงไม่ได้ ดังนั้นออกไปนะคะ ไม่ต้องเข้านะคะ เราจะมาใช้ลิงก์ที่สองแทนที่ชื่อว่าการบันทึกเสียงออนไลน์นะคะ สามารถแก้ไขได้ อันนี้เนาะ ฟรีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้น่าจะเก่าแล้วตั้งแต่ครูอยู่มัธยมนะคะ มันอาจจะล้าหลังไปแล้วสำหรับตัวโปรแกรม Adobe Animate แต่ว่าถ้าใช้กับตัวโปรแกรม Adobe Flash ตัวเก่าที่มันยังไม่พัฒนามาเป็นตัวนี้ค่ะ อาจจะใช้ได้เนาะ แต่ว่าในที่นี้เราจะไม่พูดถึงมันแล้ว แค่พูดไว้ว่าห้ามใช้เพราะนักเรียนจะทำไฟล์เสียงเข้ามาไม่ได้ มันจะเกิดคำถามมากมายว่าทำไมหนูทำไม่ได้ หนูฟังที่ครูพูดเมื่อกี้ดีๆว่าห้ามใช้ลิงก์นี้ เราจะมาใช้ลิงก์ที่สองนะคะ โอเค ลิงก์ที่สองหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็น voice recorder ออนไลน์นะคะ อันนี้ใช้ได้ ครูทำการทดลองแล้ว หรือใครมีลิงก์ที่ใช้ได้ก็ทำลิงก์นั้นก็ได้นะคะ แต่ครูได้ทำการทดลองแค่สองลิงก์เนาะ ถ้านักเรียนอยากจะไม่ให้เกิดความซับซ้อนยุ่งยากก็ทำตามครูก็ได้ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ หรือจะอัดในโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ ทีนี้ครูจะลองอัดเสียงตัวนี้ก็หน้าตาคล้ายๆกัน แต่นักเรียนจะต้องเสียบหูฟังก่อนนะคะ ครูทำการเสียบเรียบร้อยแล้ว ครูจะเริ่มบันทึกเนาะ พอบันทึกไปเนี่ย มันก็จะเป็นคลื่นในการพูดนะคะ เวลาพูดมันก็จะขยับนะคะ เป็นแบบนี้ ครูจะลองพูดตามนี้แหละ เวลาพูดปุ๊บมันก็มีเสียงมีซาวเหมือนคลื่นหัวใจนะคะ อ่ะโอเค ทดลองสัก สิบสอง วิ หลังจากนั้นหยุดนะคะ มันจะมีให้เราฟังอีกรอบหนึ่งว่าเราต้องการเสียงนี้หรือเปล่า ถ้าเราต้องการแล้วเนี่ย เราก็ทำการบันทึกลงคอมพิวเตอร์นะคะ ไฟล์ Record ก็จะเป็นไฟล์ที่อยู่ตรงนี้ทางด้านซ้ายมือนะคะ ทีนี้ก็ทำการแสดงในโฟลเดอร์ให้รู้ว่ามันอยู่ในโฟลเดอร์ไหน หรือใครจะลากมาไว้หน้าเดสก์ท็อปก็ได้นะคะ ครูก็จะเอาไว้อย่างนี้แหละนะคะ ทีนี้เราสลับไปที่ตัว Adobe Animate นะคะ เราจะทำการสร้าง layer มาหนึ่ง layer เมื่อกี้ครูสร้างไปแล้วเนาะ ครูลบแล้วก็ทำให้ดูใหม่ สร้างมาหนึ่ง layer แล้วตั้งชื่อว่าเสียงนะคะ อาจจะเป็นเสียงนกเสียงกาเสียงอะไรก็ได้นั่นที่นักเรียนดาวน์โหลดมาใช้ได้หมดวิธีเดียวกันหมดนะคะ หลังจากนั้นพอเราสร้าง layer ที่เรียกว่าเสียงเสร็จแล้ว ให้เรียนไปที่ไฟล์หลังจากนั้น import to stage มันจะมี import to stage กับ library ครั้งนี้เราจะทำการ import เข้าไปใน library ก่อน library ครูเคยอธิบายไปแล้วว่ามันคือห้องสมุดเล็กๆ ที่เอาไว้เก็บหนังสือ อันนี้ก็เหมือนกัน มันเปรียบเสมือน library หรือห้องสมุดเล็กๆ ที่เราจะนำเสียงเนี่ยเข้าไปในชั้นวางก่อน ถ้า import to stage เนี่ยมันจะปึ้งเข้ามาอยู่ตรงกลาง stage นี้เลย เราอาจจะยังไม่ต้องการแบบนั้นนะคะ เราก็จะทำการ import to library เข้าไปในชั้นวางหนังสือก่อน แล้วเราค่อยดึงมาใช้เวลาที่เราต้องการเนาะ มันอาจจะมีมากกว่าหนึ่งเสียง เสียงนก เสียงไก่ เสียง สัตว์หรือเตียงตัวละครอื่นๆ นักเรียนทำการ import to library ให้หมดเลย เพื่อที่มันจะได้อยู่ในแกลเลอรี่เดียวกันนะคะ ในที่นี้ครูก็จะทำการ import to library ไฟล์เสียงของครูเนี่ยมันอยู่ที่ดาวน์โหลดนะคะ นี่คือ record หนึ่งนะคะ ครูก็จะทำการ open เข้ามา หลังจากที่ open นักเรียนลองสังเกตสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ใครที่ค้างอยู่หน้า property แล้ว import เข้ามาเสียงหนูไม่อยู่อยู่ไหน นักเรียนเข้ามาที่ library นะคะ หาคำว่า library และเสียงของนักเรียนจะมาอยู่ตรงนี้ มันจะขึ้นเป็นคลื่นคล้ายๆคลื่นหัวใจนะคะ ว่าโอเคมันมีเสียง ทีนี้จะทำยังไงอ่ะ นักเรียนลากเข้ามาเลยค่ะ ลากเข้ามาใส่ใน layer ที่เราต้องการจะใช้นะคะ มาแล้วนะคะ ลากเข้ามาเลย มันจะขึ้นเป็นคลื่นแบบนี้นะคะ นั่นแปลว่ามีไฟล์เสียงอยู่ในนี้ แล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ขั้นต่อไปนะคะก็จะเป็นเทคนิคสุดท้ายก็คือการรวมฉากการ์ตูนที่เราได้สร้างทั้งหมดแล้วนะคะ บางคนมีฉากการ์ตูนทั้งหมด สิบหก ฉากนะคะ เราก็จะทำนำทั้ง สิบหก ฉากเนี่ยมารวมกันในไฟล์เดียวนะคะ โอเค ทีนี้ครูได้ทำการสร้างฉากการ์ตูนไว้แล้ว สาม ฉากนะคะ ก็คือเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ทีนี้หลังจากที่เราทำฉากการ์ตูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยไปที่ไฟล์กด New เพื่อสร้างหน้ากระดาษใหม่นะคะ ก็คือเท่าเดิม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ ค่า frame rate เป็น สิบสอง เท่าเดิม กด Create ได้เลย หลังจากกด Create นะคะ มันจะมีอยู่เครื่องมือหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือจะเรียกว่า Scene ซึ่งในที่นี้ครูได้ติ๊กไว้แล้ว แต่ถ้าของนักเรียนเนี่ยมันไม่มีนะคะ ให้นักเรียนไปที่ Windows หลังจากนั้นหาคำว่า Scene ให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าไม่มีคำว่า Scene ให้เรียนไปที่ Windows หลังจากนั้นเลือกคำว่า Scene ตัวนี้ คลิกปุ๊บ มันจะอยู่โซนเดียวกับ Property Color และก็ Library นะคะ จะอยู่ตรงตัวสุดท้ายตรงนี้ Scene นะคะ ทีนี้ตอนนี้ฉากของครูที่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ย มีทั้งหมด สาม ฉาก อันนี้ฉากที่หนึ่ง ฉากที่สอง ฉากที่สาม นะคะ ทีนี้เราจะตั้งชื่อซีนให้ตรงกับฉากที่เราสร้างไว้ ซึ่งอันเนี้ยครูจะตั้งไว้ว่า ฉากที่หนึ่งนะคะ ครูจะทำการนำฉากที่ครูสร้างไว้แล้วเนี่ย ไฟล์เนี้ย Copy มาใส่ในฉากที่หนึ่งตรงนี้นะคะ เราจะสามารถสร้างได้เป็น สิบยี่สิบ ฉากเลย แล้วมันจะรันการ์ตูนให้โดยอัตโนมัติ โอเค งั้นเริ่มเลยเนาะ ทีนี้ฉากที่หนึ่งของครูเป็นฉากนี้นะคะ ครูจะทำการ Copy ฉากนี้ไปใส่ในไฟล์นี้ ทีนี้ไฟล์อันนี้มันยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ นักเรียนอาจจะ Save As ตั้งชื่อไว้ก่อนก็ได้ ตั้งชื่อไว้ว่ารวม การ์ตูน ทุกฉาก เป็นเรื่องราว อ่ะ เป็นเรื่องราว อ่ะ คุณตั้งแบบนี้แล้วกันนะคะ หลังจากนั้นไม่ต้องเปลี่ยนอะไร กด save นะคะ มันก็จะขึ้นว่ารวมการ์ตูนทุกฉากเป็นเรื่องราวนะคะ จะได้ไม่หลงเนาะ ทีนี้เราจะนำฉากที่หนึ่งมาใส่ เราใช้เครื่องมือ selection tool ตัวนี้นะคะ ทำการกดเมาส์ซ้ายค้างไว้และคลุมทั้งหมดนะคะ ทุกฉากทุกอย่างที่เรียนได้ทำการสร้างนะคะ ในฉากที่หนึ่งแบบนี้ คลุมทั้งหมดมันจะเป็นรูปสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียนคลิกขวาทำการ copy frame นะคะ หลังจากคลุมเสร็จแล้วทำคลิกขวา copy frame หลังจากนั้นสลับมาที่ไฟล์รวมการ์ตูนให้เป็นเรื่องราวนะคะ รวมการ์ตูนให้เป็นเรื่องราว โอเค ทีนี้เราจะนำมาวางในฉากที่หนึ่งตรงนี้นะคะ นักเรียนก็แค่คลิกขวาแล้วก็เลือก paste frame ได้เลย ปึ๊บ โอเค มันก็จะมาทั้งหมดแบบนี้นะคะ ถ้าใครขึ้นหน้าต่างที่มันจะแสดง ถามว่าคุณจะวางแทนที่มันจะมีให้เลือกสามตัวแบบนี้นะคะ นักเรียนก็เลือกตัวที่สามได้เลย ถ้าเลือกตัวที่สองเนี่ยมันจะเป็นการแทนที่นะคะ โอเค อันนี้คือฉากที่หนึ่ง ทีนี้เราจะทำฉากที่สองต่อเลย อันนี้เรา copy เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะปิดไปเลยก็ได้นะคะ โอเค ครูจะปิดไปเลยเนาะ ทีนี้ฉากที่สองนะคะ เราก็ทำการสร้างโดยการ add scene ตรงนี้ ทำการสร้างนะคะ ก็พิมพ์ไว้ว่าฉากที่สอง โอเค ฉากที่สองของครูเป็นอันนี้นะคะ ครูก็จะทำการ copy เหมือนเดิมนะคะ ใช้ selection tool คลุมทั้งหมด copy frame นะคะ และนำมาใส่ในฉากที่สองตรงนี้ paste frame โอเค ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบฉากการ์ตูนที่นักเรียนได้สร้างไว้นะคะ โอเคมา ฉากที่สองเสร็จแล้ว ฉากที่สามของครูเป็นอันนี้ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะคะ แค่เป็นตัวอย่างที่หามาให้ดูเฉยๆ add scene และเปลี่ยนชื่อเป็นฉากที่สาม นะคะ พอเป็นฉากที่สามแบบนี้เสร็จ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ใช้ selection tool ทำการคลุมทั้งหมดแบบนี้ นะคะ คลุมเนื้อเรื่องทั้งหมดแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการ copy frame เหมือนเดิม และก็นำมาใส่ในฉากที่สามของไฟล์ที่ชื่อว่ารวมการ์ตูนทั้งหมด แล้วก็วาง โอเคนะคะ ถ้ามัน ถ้ามันไม่ตรงนักเรียนก็ขยับขยายได้นะคะ มันสามารถแก้ไขได้ตามปกติเนาะ โอเค อันนี้เราก็ เราก็สามารถที่จะขยับเขยื้อนตัวการ์ตูนของเราได้นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ครูมีไฟล์เก่าไว้อยู่แล้วนะคะ โอเค พอได้แบบนี้ปุ๊บ มันจะเป็นฉากที่หนึ่ง สอง สาม มันจะรันตามนี้เลยนะคะ ทีนี้เราลอง Control Enter ดู ปึ๊บ
ไปเนี่ยมันก็จะเป็นคลื่น ในการพูดนะคะเวลาพูดมันก็จะขยับนะคะ
อันนี้คือฉากที่หนึ่งนะคะ
เป็นแบบนี้คุณจะลองพูดตามนี้แหละ เวลาพูดปุ๊บมันก็มีเสียงมีซาวเหมือนคลื่นหัวใจนะคะอ่ะโอเค ทดลองสัก สิบสอง วิ
อันนี้คือฉากที่สองก็รันต่อเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นฉากที่ สาม
สวัสดีจ้า ฉันชื่อหนูดี อยู่โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย
โอเค อันนี้ก็จะรันไปตามฉาก สมมติมีทั้งหมด ยี่สิบ ฉาก มันก็จะรันเป็นเรื่องเป็นราวต่อเนื่องกันไปนะคะ อันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ แค่นี้เองเป็นการรวมไฟล์ง่ายๆ สมมติทำเสร็จแล้ว นักเรียนไปที่ไฟล์แล้วก็ Export เสร็จทุกอย่างเตรียมจะส่งงานครูแล้วนะ ก็คือ Export เป็น Movie ก็ได้นะคะ เราจะ Export เป็น Movie เป็นไฟล์ เอส ดับเบิลยู เอฟ ตัวนี้ก็ได้นะคะ เราจะ เซฟ โอเค Export หรือ Export อีกตัวหนึ่งก็คือ Export Video and Media สองอันเลยนะ กันพลาดนะคะ Video and Media แล้วก็ Export ออกมาได้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเสร็จก็แนบไฟล์ส่งครูใน Google Classroom ได้เลยจ้า สงสัยอะไรเพิ่มเติมก็คุยกันในห้อง แล้วก็มาสอบถามครูได้ที่ห้อง หนึ่งสี่หนึ่ง นะ โชคดีจ้า